เดินเข้าไปถ่ายรูปได้เพียงแค่สามช็อตเท่านั้น
หน้าสดอะแต่ว่าหน้าเรายังดีอยู่ไง
ทิชชู่ มีบางคนไม่น่าสดจริงเอาทิชชู่มา
ถูกกรรมการนะว่าหน้าสดไม่จริง
เนี่ยอันเนี้ยสดอันเนี้ยสดอันเนี้ย
โมโหเกิน
ยอมรับไม่ยอมรับ
ลิปมันก็ถือว่าเป็นจะมันอยากจะว่าอุ้ยจะต้องแบบว่าแต่งบางๆได้เบาๆได้สัตว์เขาให้หน้าสดหน้าสด
โอ้โห
ไม่รู้ว่านี่แหละ
ทำเล่นๆอย่างนี้ไม่ต้องชวนมาเสียเวลานะ
คนที่ลงไม่จริงก็ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนอีนารา
ครับ
เอาผมชอบ
ว้าวชอบนะ
เฮ้ยตัดดีอยู่ เฮ้ยคนนี้เคยไปไอ้นี่เลยนะ รายการดังเลยอะ The Face อะ
แต่มันยังไม่ไหวเลยอ่ะ
แต่ชอบบอดี้มากบอดี้ดีมาก
ขอบคุณครับ
เข้าใจนะคะว่าเอมมี่เขาแบบเออมีมุมมองสองสิบเก้าหรือเปล่า หรือว่าปลาสลิดปลาสลิด
เรารู้สึกว่าจาย่าต้องมาอยู่ในมือฉันให้ได้จาย่าหรอ อาจจะเป็นสไตล์ของหน้าโบราณหรอกระจกมีไหม
ชีก็เดินใช่ไหม
ฉันก็ยก
โอ้โห
เนี่ยต้องไปทั้งคู่
อืม
ทำไปไปเนี่ย
มันเป็นการเดินแบบแต่รองเท้าฉันให้นะเว้ย
ใช่
อุ้ยงั้นฉัน
ไม่ทันไม่ได้บอกเขาล่วงหน้าเขาต้อง
แต่แต่ถอดรองเท้าแล้วเลิศเห็นไหม
อ่าผู้แข่งขันคู่ต่อ